สวัสดีเพื่อนๆชาว Yusuf Wilaiphong ด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมารีวิว mod อะไรวะ ลืมเลย mod ไดโนเสาร์นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาไอ้นี่อะไรกันนะฮะ โอเค เราเริ่มเลยนะฮะ อะไรเนี่ย โอ้ย อันนี้ไม่ได้นะฮะ ขออภัยด้วยนะฮะ เราต้องเอาไข่ที่มันแบบว่า พิลึกพิกือพิลึกกึกกือนะฮะ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ เอาแบบว่า อะไรวะ เดี๋ยว ไข่เล็กๆนี่แหละ อุ้ยเหี้ย มาได้ไงวะเนี่ย โหอันนี้มันจะเกิดบั๊กนิดนึงนะฮะ อะ นกอะไรเนี่ย ต่อไปนะฮะ เฮ้ย ดูหน้ามันเอาเลย มันเหมือนปลาหมึก เอาต่อไปตรงนี้ หางแรก อือหือ ตัวอะไรวะเนี่ย อย่าบอกนะว่า โอโลซอรัสเหรอ เอาแรก เข้าไป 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 แหลก แหลก เข้าไป นะฮะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เด้งก็เด้งไปเลยนะฮะ แค่มารีวิวมอดเฉยๆนะฮะ แล้วเราวันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เพราะ ว่าผมต้องไปหาเพื่อนก่อนนะฮะ ผมมาแคปต่อให้ในวันนี้นะฮะ วันนี้ก็ สวัสดีครับ เจอคลิปต่อไปในวันนี้นะครับ บ๊ายบาย